ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิงมอเตอร์แหล่งรวมรีวิวรถยนต์และยานพาหนะสุดล้ำที่ไม่เหมือนใคร วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งเทคโนโลยีการทหารในอนาคต กับการเปิดตัวครั้งประวัติศาสตร์ของปี 2026 ยานพาหนะทางทหารที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่หลายคนต่างยกย่องว่าเป็นสุดยอดแห่งพลังทำลายล้างที่แทบจะหยุดไม่อยู่ภายใต้ชื่อโปรเจกต์ MILITARY TECH WORLD ซึ่งครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การโชว์นวัตกรรม แต่ยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงวิวัฒนาการของวิศวกรรมทางทหารที่ก้าวกระโดดไปอีกระดับ ยานพาหนะทางทหารปี 2026 รุ่นนี้ถูกออกแบบให้มีขนาดมหึมาใหญ่โตเหนือกว่ายุทโธปกรณ์ใด ๆ ที่เคยถูกสร้างมาด้วยโครงสร้างที่ผสมผสานเกราะป้องกันขั้นสูงกับวัสดุคอมโพสิตยุคใหม่ที่มีความแข็งแรงสูงแต่มีน้ำหนักเบากว่าระบบดั้งเดิม ตัวรถมีความยาวหลายสิบเมตร ความสูงที่สามารถบดบังยานเกราะทั่วไปได้อย่างง่ายดาย และพื้นที่บรรทุกที่รองรับได้ทั้งทหาร อาวุธยุทโธปกรณ์หนักและเทคโนโลยีสงครามสมัยใหม่ในคราวเดียว จุดเด่นสำคัญคือระบบขับเคลื่อนพิเศษที่สามารถทำงานได้ทั้งบนบกและในสภาพแวดล้อมสมรภูมิที่โหดร้าย ไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายภูเขาสูงหรือพื้นที่ชุ่มน้ำระบบกันสะเทือนแบบอิสระถูกพัฒนามาเพื่อรับแรงกระแทกได้สูงสุดทำให้การเคลื่อนที่ของยานพาหนะขนาดยักษ์นี้ยังคงความคล่องตัวน่าทึ่งแม้ในภูมิประเทศที่ยากลำบาก เมื่อพูดถึงอาวุธและระบบป้องกัน แน่นอนว่ารถทหารปี 2026 รุ่นนี้ไม่ทำให้ผิดหวังมันถูกติดตั้งระบบยิงขีปนาวุธระยะไกลที่สามารถบรรทุกหัวรบหลายชนิดได้ ทั้งแบบทำลายเป้าหมายทางยุทธศาสตร์และแบบปรับเปลี่ยนได้ตามภารกิจ มีระบบป้องกันตนเองที่ใช้ AI ตรวจจับและสกัดการโจมตีจากขีปนาวุธหรือโดรนคู่ต่อสู้ รวมถึงมีป้อมปืนเลเซอร์ความร้อนสูงที่สามารถยิงทำลายเป้าหมายที่เข้ามาใกล้ได้ในพริบตา เทคโนโลยี AI ถือเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญยานพาหนะนี้ถูกติดตั้งระบบควบคุมอัจฉริยะที่สามารถช่วยวิเคราะห์สนามรบ ประเมินความเสี่ยง และแนะนำการตัดสินใจให้กับผู้บังคับการได้อย่างรวดเร็ว แม้ในสถานการณ์ที่ซับซ้อนก็ยังสามารถตอบสนองได้ทันเวลา อีกทั้งยังรองรับระบบควบคุมกึ่งอัตโนมัติที่ช่วยให้ทหารทำงานได้อย่างปลอดภัยมากขึ้น ห้องโดยสารภายในถูกออกแบบอย่างทันสมัย เต็มไปด้วยจอแสดงผลโฮโลกราฟิก 3 มิติที่ให้ข้อมูลแบบเรียลไทม์ทั้งแผนที่ การเคลื่อนที่ของข้าศึกและระบบการสื่อสารที่เชื่อมต่อกับหน่วยบัญชาการกลางแบบไร้รอยต่อ เก้าอี้ผู้บังคับการถูกเสริมด้วยระบบกันแรงสั่นสะเทือนขั้นสูงเพื่อให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้ในสถานการณ์การรบที่ตึงเครียด ยานพาหนะขนาดยักษ์นี้ยังมีความสามารถในการเคลื่อนที่ทางอากาศด้วยระบบขับเคลื่อนเสริมที่ทำให้มันสามารถทะยานขึ้นเหนือพื้นดินได้ชั่วคราว เหมือนกับการผสมผสานระหว่างยานเกราะกับยานบิน ระบบนี้ทำให้สามารถข้ามสิ่งกีดขวางขนาดใหญ่หรือแม่น้ำลึกได้อย่างง่ายดาย ซึ่งถือว่าเป็นการปฏิวัติแนวคิดของยานเกราะในยุคใหม่ ในด้านความปลอดภัยและการป้องกันตัวเอง ยานพาหนะทางทหารปี 2026 ได้รับการติดตั้งระบบป้องกันหลายชั้น ทั้งเกราะปฏิกิริยาที่สามารถดูดซับแรงระเบิด เกราะพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าที่ช่วยเบี่ยงเบนกระสุนเจาะเกราะ และระบบพรางตัวแบบดิจิทัลที่สามารถเปลี่ยนสีกับลวดลายภายนอกให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมได้ทันที เมื่อพิจารณาถึงขนาดและความสามารถ ทุกคนคงเข้าใจว่าทำไมมันถึงได้รับการขนานนามว่าเป็นยานพาหนะทางทหารที่ใหญ่ที่สุดในโลก ไม่ใช่เพียงความใหญ่โตเท่านั้น แต่ยังรวมถึงพลังทำลายล้าง ความหลากหลายขององค์การใช้งานและความทันสมัยของเทคโนโลยีที่รวมไว้ในเครื่องเดียว นอกจากสมรรถนะทางการรบแล้วด้านการบำรุงรักษาก็ถือว่ามีความก้าวหน้ามาก ยานพาหนะนี้ถูกออก